สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปนะคะ แรนดอม ในหัวข้อที่ว่าความรักของคุณนะคะ ใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะ ทักจองคิวดูดวงส่วนตัวนะคะ ซึ่งจัดโปรแบบแชทอยู่นะ ความรักของคุณนะคะ ใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหลังจากนี้จะเป็นยังไง เหนื่อย เหนื่อยเพราะว่าคุณอาจจะไม่ได้มีเวลาในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ ทำงานเยอะนะคะ บางคนมีปัญหาการง้องอนกันเกิดขึ้น หรือคุณกำลังรอให้ใครมาง้อ เราคิดมาก คิดมากเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะมาง้อหรือเปล่า ที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่พยายามทุ่มเทกับความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะมาก เป็นฝ่ายคุณที่ทุ่มเท เป็นฝ่ายคุณที่พยายาม คุณเป็นผู้ให้อ่ะจนทีเนี้ยคุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยจังเลย ไม่อยากฝืน ไม่อยากทำอะไรในความสัมพันธ์แล้ว อยากจะค่อยๆถอยห่างออกมา แต่การถอยห่างออกมา คุณพยายามบล็อกเขา พยายามบล็อกความรู้สึก พยายามบล็อกใจ แต่คุณก็ยังลืมเขาไม่ได้อยู่ดี คุณยังมีความคิดมากนะคะ ถึงเขาอยู่มากๆ แม้พยายามที่จะบอกตัวเองว่า ตัดใจเถอะ ตัดใจซะ เผื่ออะไรๆมันจะดีขึ้น แต่คุณก็ยังมีความคิดถึงเขาอยู่ พยายามหาสิ่งใหม่ๆนะคะคุณพยายามหาสิ่งใหม่ๆ มาทดแทนเขาหรือลองเปิดใจให้คนใหม่ๆนะคะ หรือไปพักผ่อน บางคนไปพักผ่อนไปพักร้อน ไปเอ่อ ไปเที่ยวทะเลนะคะ หาที่ใหม่ๆที่ตัวเองยังไม่เคยไป ไป ไปผจญภัย เอ่อ ไม่ว่าจะไปกับเพื่อนหรือไปคนเดียวก็ตามนะคะ เพื่อที่อะไร เพื่อที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเจอความรักใหม่ แล้วก็มีโอกาสด้วยนะคะ ในช่วง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงต่อจากเนี้ย ถ้าคุณมีการเดินทางนะคะ ไปสถานที่ใหม่ๆที่คุณไม่เคยไป หรือเอ่อไปเจอเพื่อนใหม่ๆ ไป ไปทำอะไรใหม่ๆนะคะ กิจกรรมใหม่ๆ คุณจะพบรัก ซึ่งเป็นรักใหม่ แล้วก็คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆด้วย หรือช่วงนี้ค่ะ ช่วง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเนี้ยคุณจะมีเสน่ห์มากๆ แล้วจะดึงดูดคนเข้ามาหา แต่คุณจะต้องระมัดระวังคนที่มาเร็วไปเร็วนะคะ หรือคนที่ไม่จริงจังด้วย พยายามคัดกรองคน หรือถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากเจอคนใหม่ๆ คุณได้เจอแน่นอนนะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยาก เอ่อ ดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะ เดี๋ยววันนี้เราไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ